อันนี้คือข้าวจีใส่เนยตอนเ้าใส่เนยใส่นมยยวฝุ่นกินละฝุ่นกินละฝุ่นกินกินแล้วหนึ่งก็ตอนเ้าเมนูพิเศษโอ้โห นี่โอเคก้อนหกพันเนาะนี่หาเข้าใจ ไตบ่อเขาจะมาขายทุกเซาเนาะเขจะมาขายแต่เซาาลาด้ปีคนมาปุกแต่ละมือแต่ละมือลาปคนมาปุกแต่ละมือนะนี่คืออาหารพิเศษเนาะตามเห็นาตลมือกินเขาจะกินกะทิกยบไข่ลาวกกะยบกับนมกับ เรามาขายทุกมื้อเนาะใครที่ว่าตื่นเช้าก็ได้กินใครที่ว่าตื่นสา,กา,กนานสยกะโบได้กินเนาะตอนนี้จังโมงประมาณ8ปดโมง<อ>าะผมละมา,<อ>าละมา,าแต่ละมื้อประมาณแปดโมงเกโมงเดี๋ยวเราจะมากินลองเบิองว่ามันจะแซ่บจริงหรือเปล่านั่นะทุกคนนะไทยให้เนี่ โอ้เดือยเส้นนมลายเลยอ่านะค่อยเพิ่มนุ่มด้วยก็เพิ่มนมุ่มเป็นสดา่เจ็ดพันอืมแขกประเทศนะเดชีมหาก็ไม่ได้สวยกินเหย่ยใหญ่มากข้างห้องเขาก็ยังไม่ตื่นนะข้างห้องเป็นคนที่แบบว่าตื่นสใยมาก ใหาลูกก hey, ูม <was, disappointing, S 2> ัวเลยนี่ให้เลยให้ว่าเอาลูกมาล้างถ้วยล้างบ้วงเลยเตือนเด็กลูกสาวหมดจนเด็กลูกสาวเนี่ยพ่อแม่จะสอนว่าตื่นให้ให้ตื่นให้ตื่นเด็กคือกายหากินคือไก่ย่ะครับนะใช่แล้วเราก็แบบว่าปรับสายเอาเออเอาชีวิตที่ว่าอยู่กับพ่อกับแม่มาใส่ยู่พี่นะแต่ละมื่อแต่ละมื่อเราต้องตื่นดึกตู้ลูกสาวก็หาเวิธีเฮ็ดมีอย่งหมอยปะอืม ผมเป็นหมอยเส้นผมจึงออกไงเนี่ยหมอยแล้วนึ่งบอกว่าไงอเอาอะไรไหมเอี้ยไปหากันย้อนกินได้จูบบ้างไหมบอเส้นผมยาวปั่นนี่นะไม่เป็นไรหรอกสีจะได้ติดดัดออกเว้าวติดดัดออกแค่น่าขจีเขาอีกแล้วไม่เป็นไรว้าวกินกินจะจะจะเบิร์สบางทีเผื่อด้วยอืม ว่าค่อยถ่ายอ่ะพอบทกคนดูด้วยตื่ยกขุกเขาแม่หนึ่งเก้าเปอร์เซบวกังเกิดสุดยอดเอ้ก็เป็นชุดแบบชุดธรรมดาอยู่บ้านเป็นไม่บ้านไม่เรือนไม่สีบ้านสีเรือนข้างห้องเขาก็ยังไม่ได้ตื่นเลยเห็นไหมทุกคนขนาดปาบูเองก็ยังไม่ได้ตื่นประมาณสิบสองโมงนะ เดี๋ยวเขาไปเบื้องนอกบ้านจะมีอยู่นะเดี๋ยวเขาจะพาเข้าไปเบื้องนอกว่าคนท่าว่าเขาให้เจออย่างอยู่ข้างในสามัสิตกิกล้องอันนี้นี่นี่นม็ดรถไปนี่อันนี้รถเ e อ็นจี้เนาะฮอลล่าเจสี่ฮอนด้าเจ็ดสิบเอ็ดซานตายแล้ว <laughs> ไปออกนอกลนเ,ลนเลยนี่ไปไปเย็บดินเลยนี่เกิดอะไรละข้างหน้า,งานไงโวยรถขับผิดทากันหมดนะไม่หรอ โอ้โหอยู่ในติ๊กตอกหรเ่าคือแท้คือว่านะวับต่อไปนี้กูจะเป็นคนแบบว่าอ่าแม่คนดีคนดีตื่นเด็กสาววสันอะาดีมาเบิร์กเลยทุกคนโอยอญฝ่อุ่นอี่ป่นอี่ปุ่นแหมพวกว่าอยู่ติดต่อกกันแล้กมันจะมันคืออ่ามึง

เบาๆครับว่าเพาเย็นะคลิปนี้ก็แค่นี้นะทุกคนเนาะมันง่ายกูติมันบันย่ายังบันย่ายีตู้เย็นตู้เย็นวันนี้นะคะไซฟฝนจะมารีวิวอ่าตู้เย็นใหม่นะคะอันนี้ยิงก็เป็นตู้เย็นมือสองอันโอโหจะมือสองมือสองห้าแต่จะก็มือใช่แล้ววันนี้เราจะมารีวิวนะคะเราซื้อมาใหม่ๆมือสองเขาแต่เป็นมือสามห้าตีบ้าแต่ใหม่เรานะ เราจะมาเบิกนะว่าเมนูของเราวันนี้จะทำอะไรมีอะไรบ้างอยู่ในตู้เย็นหลายๆายคนคงแบบว่าเออตู้เย็นมีอะไรเนาะอืมแตมแตมโอ้โหเยอะมากเลยทุกคนทํานจะกินหมดเนี่ยเห็นไหมเยอะมากอันนี้สมฮอมิโซปลากระป๋องเขาบอกใจตเย็น เอาออกมากปากระป๋องอ่ะมันใส่ไหมก่อนมันใส่เคยพาเอาปลากระป๋องใส่จุญินเอามันจัุยินมันบาบูดเหรอปลากระป๋องอ่ะโอ้จะงเลยอ่ะก็แล้วแต่เนี่ยอยากลอาใส่ให้มันยินอ้ยอันนี้เป็นตลาดนะคะตลาดของเราเป็นตลาดขายของขายของไงเห็นไหมเครื่องน้องนี่เป็นเครื่องขายนะนี่กระเป๋องอันนอะไรอ่ะปเอันนี้อะไรอ่ะป็นตาเล็กเปล่าค่ะ อีบูไม่ห ok ิมซาโซฟันน anyway> ี้วันน re ี้แว่นตาหรือเปล่าวได้แล้วแว่นตาเขาใส่อย่างนี้ไงเอ้ยธุรีมาหลอกเราอีกแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องแต่งกินของเราห้องครัวกูเบิลเบิลรีวิวนีวิวรีวิววันนี้ไม่โก๊วันนี้ไม่โก๊วันนี้ไม่โก๊วรีวิวแคมเตอร์แลมแคมอันนี้คือสภาพห้องของเฮาแต่ละมือเนาะ อันนี้คือบอได้อันนั้นคือบอได้ทำความสะอาดอย่างเลยแต่บ้านเมื่อวานนี้เพราะวามีเม่บ้านปไปทำตัวพากย์เดินทางมามันกิดบ้านที่เรไม่ไ้บวันนี้ไม่มีเมียนบ้านหรอกวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นวันหายไปไหนอาทิตย์ถึงจังเลยปกตินี่โอ้ ปกติเดยวเขาเรียนแถวมารับอาหารตอนเช้าน,น,นะแต่วันนี้ไม่มีอเอาสใสัยก็คิดถึงมากเลยอะ่ะก็ไม่เป็นไรเนาะคงส่ยเขาไม่ได้ตัวหน,นึ่งนลยจริงจริวันนี้สงสัยเขาอาจจะพักงาน <c oughs> ต้อมนะต้อมน้ํากี่ดิวันเดี <c oughs> เ๋ยววันนี้เขาพักงานนะวันนี้เขาไม่พากันมาว <c oughs> ันนี้คืออ่าห้องของเขาที่ไปบ้านโบได้โบได้เห็ดอย่างเลยอืมบ่้ทาปกติมาก็ต้องไปบ้าน ลูล่ามาเหาคนนี้เนาะเออ,อ,อ,อเดี๋ยวพาเขาจะพาเบื้องห้องน้ำเนาะว,ว,วะผ้าไป็ยี่ขี่วะบอสให้รีวิวห้องน้ำเดี๋ยวจะรับคปปาทีก่อนว่ามีอะไรบ้างตามไหมตามกล้องอันนี้นนคือโซน,น <c oughs> สกปรนเปิดไฟบอส <c oughs> โอเคอันนี้ก็เป็นห้องน้ำตอนท้าเราเป็นรีวิวห้องน้ำเราแบบว่า มาได้ความสะอาดอย่างลุยตื่นมาแต่เช้าแล้วพวกเ้าก็จะค่ะทำความสะอาดนะทุกคนวันนี้จะมารีวิวเครื่องของใช้นะ <c oughs> นี่ก็จะเป็นเอ่อแป้งนะเวลาแองจี้มันจะนอนเนาะ <laughs> มันจะมาทาแป้งนอนก็ทาบะไรมันก็ทาบปได้แตเพราะว่ามันจะลงเนี่ยเพราะนั้นมันฝันพวกเ้าอย่าหลงข้นเนาะเพราะว่าเอาอยู่หลายคนพวกเ้าอยันหลงเลยเริ่มไหล เราเริ่ใหม่ที่มาด้วยกันถ่าแเพงอ,อ,อันนี้อันนี้สักคคู่เลยหลายเรองวัลนั้นมาเห็นก่อนไืน่้องคือแบบห้องเรามีน้ำอุ่นด้วยแหละอืเครื่องปั๊มน้ำอุ่นเย็นปั๊มน้ำอุ่นน้ำร <c oughs> ้อนอะไรอะไรพวกเราจะแบบว่าแต่ก่อนเราอยู่ต่างประเทศเน,น, <c oughs> นาะกอะแสน้ำอุ่นจะรอดเออโอ้โหมาติดโลกไงเราก็เลยไม่ชิน เนาะสำหรับเป็นไผ่ไข่ไผ่ที่ว่ายังมาอยู่เนาะก็เกลี้ยงเงินไว้ก็ประมาณเจ็ดแปดพันบาทก็สองสามล้านต่อเดือนนะก็เบาๆอ่ะก็มีแอร์ด้วยแอร์ก็เปิดเหมือนหม่หมดเวียนกุ้งอัะใส่เลยก็แอร์ก็เปิดเว้นไม่หมดอ่ะอันนี้ก็คือแบบห้องนอนที่แบบว่าบริษัททำความสะอาดอย่างเลยปกติมันก็เศร้าไอ้กว่านี้นะทุกคนยังเกียร์รถออกไอ้ที่นี้ รถฮอนด้าห้าร้อยล่าวันนี้เห็นบ่ลัวดน้อคือบ่อเนื้อโอเคอะวันนี้เรารีวิวกันสำนี้นะทุกคนยังบวบอย่างฮะอันนี้คือพวกอันนี้คือพวกเฮาไปป่ะหายากมากวันนี้อันนี้คือที่ตบแมงบันของเรานี่เดี๋ยวคล่องต้องมี เฮ้คือบทนังญี่ปุ่นนลยนะเฮ้อแปลงล่างเดี๋ยวรอบ่มีเมื่วันตีมืวันทิพตเนี้ยเอาเมื่อวันทิพรอเมื่อวันทิพรอเมื่อวันทิพโตนี่ก็ตายไปแล้วตัวหนึ่งจนฮักน้ำน้ำตีเมื่อวันอ้าวบ่เธออู้หูอกูตาย Variance, จบคลิปจบคลิปบัทรนี้นะทุกคนนา้าเบิ่งคลิปต่อไปว่าเซลโฟเจฮ็ตคลิปยังอืมตีก้นมันเลย